สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ พบกับครูข้าวตูในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการกำเนิดของเสียงนะคะ มาดูกันว่าเสียงเกิดมาจากแหล่งเสียง ตรงไหน เอ๊ะ เสียงลักษณะนี้เป็นเสียงของอะไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ พูดถึงการกำเนิดของเสียงนะคะ เสียงเนี่ยก็ที่อยู่รอบๆตัวเราหรือรอบๆตัวของเด็กๆนะคะ มีอยู่มากมายหลายเสียงด้วยกัน ซึ่งเสียงต่างๆเนี่ยก็จะมีแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกันไปนะคะอ่าทีเนี้ยแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร เสียงนี้คือเสียงอะไร มาจากแหล่งกำเนิดเสียงแบบไหน ประเภทไหน เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ประเภทแรกนะคะ เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันเลยจ้า ว่าเสียงที่เกิดจากธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้าง
เสียงลูกไก่ เสียงกบ เสียงลิง เสียงฝนตก เสียงฟ้าผ่า
อีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นกันเลยค่ะ
เสียงรถไฟ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ เสียงเคาะประตู
จบไปแล้วนะคะกับเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นจ้า เด็กๆได้ดูตัวอย่างเสียงทั้งสองประเภทมาแล้วนะคะ ทั้งสองแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ซึ่งก็มี เสียงที่เกิดจากธรรมชาติและเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นสองประเภทนี้นะคะครูจะขอสรุปความแตกต่างให้ฟังอีกสักรอบนึงนะคะก็คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะเราไม่จำเป็นต้องไปสร้างขึ้นไม่มีการก่อสร้างไม่มีการประดิษฐ์สิ่งนั้นขึ้นมา สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมีเสียงเกิดขึ้นได้จากธรรมชาตินะคะส่วนเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นจะต้องเป็นสิ่งของนะคะหรือสิ่งที่คนประดิษฐ์ก่อสร้างขึ้นมาถึงจะทำให้เกิดเสียงได้นั่นเองตัวอย่างก็อย่างที่เด็กๆชมกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบความรู้กันสักหน่อยค่ะ แบบทดสอบข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆฟังเสียงแล้วทายดูว่าเป็นเสียงของตัวซ้ายหรือตัวขวานะคะ เป็นเสียงของตัวไหนคะ นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลยค่ะ เสียงของวัวนั่นเอง ต่อไปนะคะข้อต่อไปค่ะ เป็นเสียงของไก่หรือกบคะ นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลยค่ะ เป็นเสียงของไก่นั่นเอง ข้อต่อไปนะคะ เป็นเสียงของนาฬิกาปลุกหรือเสียงของรถไฟ นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลยค่ะ เป็นเสียงของนาฬิกาปลุกนั่นเอง ข้อต่อไปกันเลยจ้า ข้อนี้นะคะเรายากขึ้นมานิดนึงให้เด็กๆตอบว่าภาพไหนเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลยจ้า นกหวีดนั่นเอง ข้อสุดท้ายแล้วนะคะตั้งใจกันหน่อยจ้า ภาพไหนเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลยค่ะ เสียงฟ้าผ่านั่นเองจ้า ว้าว ทำแบบทดสอบกันไปทั้งหมด หก ข้อ ไหนใครถูกหมดเลยยกมือขึ้นค่ะ เยี่ยมมาก ครูก็ขอตบมือให้สำหรับคนที่ถูกหมดเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังถูกไม่หมดหรือว่าผิดเยอะมาก เราลองไปฝึกฟังเสียงต่างๆรอบตัวเรา อาจจะปิดตาแล้วก็ทดลองฟังนะคะ แล้วก็ลืมตามาดูว่า เอ๊ะ มันคือเสียงที่เราคิดถูกต้องหรือไม่นะคะ หรือใครจะชวนคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวนะคะ มาเล่นทดสอบเสียงกันก็ได้ เปิดจาก YouTube หรือว่าฟังเสียงสิ่งสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราก็ได้นะคะ แล้วเจอกันบทเรียนหน้านะคะ วันนี้คุณครูข้าวตูไปก่อนค่ะ